สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับกับรถกรุงเทพเชียงคานนะครับผมสาย29นะครับวันนี้ก็ได้มา วิ่ง แทนวินในเส้นทางสาย31นะครับผมสุรินทร์กรุงเทพนะครับผมเที่ยวนี้ออกที่บขส.สุรินทร์นะครับ 8:45 นะครับผมก็ได้มาวิ่งแทนวินในเส้นทางสาย31นะครับผม รถ29กรุงเทพเชียงคานนะครับโดยปกตินะครับก็จะออกที่หมอชิดนะครับไปเชียงคานนะครับถ้าจะไปเชียงคานก็จะไปเที่ยว1 ทุ่มกับ2 ทุ่มแล้วก็ถ้าออกจากเชียงคานมากรุงเทพก็จะมีเที่ยว 6:30กับทุ่มหนึ่งนะครับผมใครที่จะเดินทางกับรถด่วนบขส.ก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการคนละครึ่งนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็น โครงการดีๆนะครับกับรถบขส.นะครับโครงการคนละครึ่งกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็สามารถนำมาใช้ได้กับรถด่วนบขส.นะครับใช้ได้ทุกเส้นทางเลยนะครับผม นี่ก็เป็นรถกรุงเทพเชียงคานนะครับผมสาย2ข้าวนะครับผมกรุงเทพเชียงคานนะครับผมก็ได้มา วิ่งแทนวินในเส้นทางสาย1เป็นรถมาตรฐานม.1 ขอไข่นะครับจำนวน36ที่นั่ง เดี๋ยวอาจจะให้ดูนะครับ เดินดูรอบๆนะครับผม กรุงเทพเชียงคานนะครับ สาย29นะครับ นี่ก็ได้มาวิ่ง แทนวินนะครับในเส้นทางสาย31นะครับผม ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยปกติแล้วถ้าไปเชียงคานนะครับก็จะมีเที่ยว1 ทุ่มกับ2 ทุ่มนะครับจากกรุงเทพไปเชียงคานแล้วก็ จากเชียงคานก็จะมี 6:30แล้วก็1 ทุ่มนะครับผมก็ วันละ2เที่ยวนะครับไปกลับนะครับรวมเป็น4เที่ยวนะครับผมนี่ก็เป็น อัปเดตเที่ยวเวลากรุงเทพเชียงคานนะครับผม ใครที่จะไปเที่ยวเชียงคานนะครับผมก็ สามารถสอบถามข้อมูลได้กับ ทาง เพจบขส.ได้เลยนะครับผมนะครับกรุงเทพเชียงคานนะครับผมก็มาวิ่งที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็ใครมีส่วนลดทหารตำรวจผู้สูงอายุนะครับก็สามารถใช้ได้กับรถบขส.นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนบขส.99ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการคนละครึ่งนะครับก็ ใช้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ